จากวันนั้นไม่เคยมีใคร ที่เข้ามาทำให้หัวใจของฉันนั้นเปลี่ยนมันดังฝันแต่พอพบเธอชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป
เธอคือดอกไม้ที่ไม่เหมือนใคร และฉันก็เป็นดวงอาทิตย์ไม่ว่าฤดูหนาวจะนานสักแค่ไหนและเธอยังคงมองมาที่ฉัน
ในวันนี้ที่เธอเข้ามาทำให้ฉันได้สัมผัสความรักไอ้ที่เป็นแบบนี้ เพราะเธอเพราะเธอเพราะเธอ และฉันอยากบอกไว้
เธอมาทำให้ฉันได้รู้ว่า ชีวิตมันช่างสวยงามวันที่ได้พบวันเมื่อได้เจอ แค่มีเธอตรงนี้ก็พอแล้ว
ก็เป็นเธอที่ไม่เคยใจร้ายเธอสดใสยิ่งกว่าดอกไม้เธอทำให้ฉันรู้ว่าสุดท้ายไม่ต้องการใคร มีเธอข้างกันก็พอแล้วไง อยู่กับฉันนานๆได้ไหม
โลกมันจะหมุนไปสักเท่าไร แต่สิ่งที่เป็นอยู่อย่างนี้ไม่อยากให้จางหายจนมันสุดท้ายมาเติมใจฉันแบบนี้ตลอดไป
และเพลงนี้มีไว้ให้เธอ ให้เธอได้รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจฉันเกินจะเก็บนั้นขอบคุณที่เธอมีให้ฉัน
ในวันนี้ ที่เธอเข้ามาทำให้ฉันได้สัมผัสความรักไอ้ที่เป็นแบบนี้ เพราะเธอเพราะเธอเพราะเธอ และฉันอยากบอกไว้
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาฉลองครบรอบ สอง ปีกับทุกคนนะครับบนเรือด้วย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาจอยกับพวกเรานะครับในครบรอบ สอง ปีนะขอบคุณทุกคนที่มาร่วม fansign นะครับก็ดีใจมากครับวันนี้ก็ได้คุยกับหลายคนเลยได้รู้จัก ทุกคนมากขึ้นขอบคุณทุกคนมากที่มาเติมไฟให้กันในวันนี้นะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่อยู่กันมาจนถึง สอง ปีนะครับผมช่วยทำให้พวกเราเดินทางมาได้ไกลถึงตรงนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมี ปีต่อๆไปแล้วก็ต่อๆไปนะครับ
อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆครับสำหรับพวกเรา ZOLAR ดีใจมากๆครับที่ได้คุยกับทุกคน รู้สึกว่าได้พลังงานดีๆ กลับไปเยอะมากๆครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาวันนี้ครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่า enjoy และสนุกมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ดีๆกลับไป
ครั้งหนึ่งวง ZOLAR เนี่ยเคยมีอายุ สอง ขวบ แล้วก็ได้มาล่องเรือด้วยกัน เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำกันครับ ขอบคุณนะครับ
บางคนยอมเอ่อเปียกฝนเพื่อมางาน fansign ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ร่วมเป็นสักขีพยานในการครบรอบ สอง ปีของ ZOLAR นะครับ แล้วก็ในครั้งหน้าก็อยากให้ทุกคนอยู่ครบแบบนี้นะครับ แล้วก็อยู่ดูความสำเร็จของ ZOLAR ต่อไปนะครับ
ทุกคนแบบเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับพวกเรา ZOLAR เลย แล้วก็ขอให้เราอยู่กันอย่างนี้ไปต่อเรื่อยๆ อยู่ไปนานๆแล้วผมเดินจับมือร่วมทางกันไปเรื่อยๆครับ
เร็วมากเหมือนแบบเพิ่งเดบิวต์เมื่อวานคือเร็วมากจริงๆใช่รู้สึกดีใจมากที่แบบยังอยู่ด้วยกันได้จนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยใช่นานมากขอบคุณทุกคนที่ support ในทุกๆเรื่องเลย
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พวกเรา ZOLAR ได้รับมาตลอดที่ผ่านมารู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่มี Sun Power ดีๆที่ support พวกเรา ZOLAR มาตลอดจนถึง สอง ปีที่ผ่านมานี้ครับ
ยินดีด้วยครับผมสำหรับทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้ครับนั่งล่องเรือกินข้าวไปกับพวกเรานะครับผม วันนี้งานอาจจะไม่ได้ perfect มาก แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นงานที่ perfect ที่สุดแล้วเพราะว่ามีทุกๆคนอยู่ณวันนี้ครับผมขอให้ทุกคนอยู่อย่างนี้เป็นนานๆครับผมพวกเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็สร้างผลงานดีๆให้ทุกๆคนได้ enjoy แล้วก็มีรอยยิ้มได้เสมอครับ
ขอบคุณที่ทุกคนคอยติดตาม ZOLAR มานะครับผมตั้งแต่แรก ๆ เลยตั้งแต่แบบทั้งคนใหม่คนเก่าขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณรอยยิ้ม ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณเสียงกรี๊ด แล้วก็ขอบคุณ Sun Power ทุกคน และขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาครบ สอง ปีนะครับ และก็ตลอดไป
เธอมาทำให้ฉันได้รู้ว่า ชีวิตมันช่างสวยงาม วันที่ได้พบ วันมาได้เจอ แค่มีเธอตรงนี้ก็พอแล้วก็เป็นเธอที่ไม่เคยใจร้าย เธอสดใสยิ่งกว่าดอกไม้อีก เธอทำให้ฉันรู้ว่าสุดท้ายไม่ต้องการใคร มีเธอข้างกันก็พอแล้วไง อยู่กับฉันนานๆได้ไหม เธอมาทำให้ฉันได้รู้ว่า ชีวิตมันช่างสวยงาม วันที่ได้พบ วันมาได้เจอ แค่มีเธอตรงนี้ก็พอแล้วก็เป็นเธอที่ไม่เคยใจร้าย เธอสดใสยิ่งกว่าดอกไม้อีก เธอทำให้ฉันรู้ว่าสุดท้ายไม่ต้องการใคร มีเธอข้างกันก็พอแล้วไง อยู่กับฉันนานๆได้ไหม
ตามมาตั้งแต่ช่วงที่เป็น เอส เอส ไอ ภูมิใจกันในตัวน้องทั้ง สิบสาม คนเลย คือเราได้เห็นการเดินทางของเด็กๆมาตลอด ตั้งแต่ที่ทำมา ตั้งแต่ที่เดินทางมา ตั้งแต่อยู่ในเส้นทางนี้เนาะ ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยปลายทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่า Sunflower เนาะกำลังจะอยู่ในห้อมล้อมเส้นทางเป็นดอกไม้เป็น Sunflower ที่จะทำให้เด็กๆทั้ง สิบสาม คนนั้นเติบโตไปได้อีก เพราะฉะนั้นเต็มที่เต็มที่ในหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็เต็มที่ในความสนุกของตัวเอง แล้วก็เต็มที่ในการไต่ความฝันตรงนี้
การมีอยู่ของ ZOLAR มันทำให้ชีวิตหลายคนมากๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น รวมถึงน้องบางคนที่อาจจะ struggle กับอะไรบางอย่างอยู่อะชีวิตเขามันรู้สึกเบาขึ้นเวลาที่ได้เจอหรือว่าได้มี ZOLAR ค่ะ
ZOLAR ใช่ไหมเข้ามาเป็นความสดใสในการใช้ชีวิตในแต่ละวันบางทีอ่ะชีวิตเราก็แบบบางทีอาจจะมืดมนไปบ้างแต่ว่าพอมาเจอ ZOLAR ก็คือแบบพลังบวกซึ่งกันและกันค่ะ
Thanks boys for going through like this past two years. Um, you guys did a good job and um, we will continue to support you.
Yeah, we'll always be there for you no matter what, and like physically or mentally. Yeah, we love you.
ตอนนี้ก็สองปีแล้วเวลามันก็ผ่านไปเร็วมากเลยเพราะรู้สึกว่าเออเพิ่งผ่านปีหนึ่งไปแป๊บๆเองเหมือนเพิ่งได้จัดหนึ่งปีให้ก็แบบตอนนี้สองปีแล้วก็เร็วมากก็ก็เชื่อว่าสามปีสี่ปีต่อไปก็จะยังอยู่ก็ยังจะอยู่ดู ZOLAR เติบโตตลอดไป
ฮิวใจฮิวใจก็อืมก็มีกำลังใจในการทำงานนะคะพอแบบเห็นน้องๆแล้วก็น้องๆแบบ friendly กันด้วยอะค่ะ แล้วก็แบบอืมก็เป็นกำลังใจให้หม่ามี้ด้วย
จะบอกว่าเก่งมากๆเลยเอ่อสำหรับทุกๆผลงานแล้วก็ทุกๆสิ่งที่พวกเขาทำก็อยากให้เขาแบบว่าเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้เขาอยู่กับแบบ Sunflower ไปนานๆ แล้วก็ขอบคุณมากที่สร้างผลงานดีๆมา เพราะว่าบางทีก็มีคนเหนื่อยจากงานหรือเรื่องเรียนก็พอมาเจอเขาก็หายเหนื่อยใช่
ใช่เลิศเลิศเลยล่ะจริงผลงานเลิศทุกอันค่ะ ขอให้ทำผลงานแบบดีๆนี้ต่อไป ใช่ ทุกคนพัฒนาแบบสุดยอดมากๆจริง
วันไหนที่เราร้องไห้คือแบบไปดู ZOLAR แล้วคือแบบโอเคฉันยิ้มได้เพราะพวกแกนะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พวกแกอยู่ไปอีกนานๆเลยใช่
เป็นยาดมขอเยาดมผงตืดใช่ค่ะคือสูดแล้วคือแบบสดชื่นอ่ะจริงๆมีแรงทำงานต่อจริงค่ะ
Uh, they are so uh, talented. Uh, they dance all well, uh, and uh, their voice are so good. Yes, I like the, their group uh, un- unity. Yeah, they do uh, sand sport, right? Uh, so I, I want to play sand sport too, <laughs> like that. Yeah.
ขอให้ ZOLAR แบบมีวันครบรอบแบบปีที่ สาม สี่ ห้า ต่อไปเรื่อยๆ แบบขอบคุณมาก ๆ ที่มาเป็น energy ดี ๆ ให้กับแฟนคลับ ให้กับ Sunflower หลาย ๆ คน เวลาเราทำงานเราเหนื่อยๆอย่างเงี้ยพอแบบพอแบบเราได้เห็นน้องๆ แบบได้เห็น perform น้องๆ เราก็จะแบบฮึบขึ้น หรือเรารู้ว่าวันต่อไปเราจะได้เจอน้องๆ เราก็จะแบบฮึบขึ้นมาเจอน้องๆ ใหม่ใช่
ครับทุกคนสามสองหนึ่งขอบคุณครับ เธอมาทำให้ฉันได้รู้ว่า ชีวิตมันช่างสวยงามวันที่ได้พบวันเมื่อได้เจอ แค่มีเธอตรงนี้ก็พอแล้วเป็นเธอที่ไม่เคยใจร้ายเธอสดใสยิ่งกว่าดอกไม้เธอทำให้ฉันรู้ว่าสุดท้ายไม่ต้องการใคร มีเธอข้างกันก็พอแล้วไง อยู่กับฉันนานๆได้ไหม